พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มา เอาควายนะครับ มาเบิ้งควาย พี่น้องผู้ใดหานะครับ ควายแม่ลูกนะครับ ลูกตัวแม่ มื้อนี้ฝนหัวตะเศร้าเด้อพี่น้องเด้อตกลงอยู่ไอ้ท้ายอยู่นี่กับฝนกะลิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ ภาพก็อาจสิบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าก็ มันมืดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยาก ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเลยพี่น้องครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับ มาหูจักกับเจ้าของผลสะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเสียปัญญาคนเก่าคนเดิมครับผม
ห่างหายโดนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ยากเวียกดิ
ยากเวียกครับช่วงนี้ ยากหาหญ้างัวกล้วยน้ำเนี่ย
โอ้เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวนี้คุ้ยสิเบาสิบางแน่ที่เนาะ
ครับ ก็ว่าหลายบันเก่าหรอกครับ
บ่หลายบันเก่าเนาะพี่น้องก็มาแบ่งเอาเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับโอ้ มื้อนี้เปิดตัวมื้อนี้
เปิดแม่ลูกครับผม
เอาที่อยู่ครับที่อยู่
บ้านห้วยเตยครับ
ครับ ปันวังทอง
ครับ
ตำบล
ตำบลห้วยเตยครับผม
ห้วยเตย
อำเภอกุลังครับ
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
บ้านวังทองเนาะ
ครับบ้านวังทองครับ
ขึ้นตำบลห้วยเตย
ครับผม
อำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮาโอ้เรียกกัดมันเรียกกันมัน
ครับ
นะครับ ปล่อยมันกินหญ้าไปเลยก็ได้
ครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์ต่อไปนะครับ
ครับ 087 9
087
9725
9725
681
681นี่พี่น้องเฮาถือว่าบูเบอร์
ถือครับถือ
ถือกันเนาะ
ครับผม
โอ้ โหมันเรื่องฝนตกเรื่องอันนี้เนาะ
ครับ กล้วยกับหิวหญ้ากล้วยหิวหญ้าครับ
เรื่องคำ กล้วยกับหิวหญ้า เอ้ยกินหญ้าแม่พี่น้องเฮา
มันฝนตกมันบ่ค่อยได้กินหญ้ามันหิวหญ้า
นี่นะครับ โดนๆเด้อพี่น้องเด้อห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับสำหรับปัญญาฟาร์มพี่น้องเฮาห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเอาปล่อยให้แม่มันกินหญ้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายลูกมันซะก่อน เปิดจักบาทคูนี่
เปิดไป125,000ครับผม
125,000 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกช้างอุดรครับได้4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนพี่น้องเฮาเบิ่งดู4 เดือนกว่าพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวจริงเด้ขาจะได้มายาวๆเนี่ย เบิ่งในพี่น้องเฮาพุ่นน่ะหัวโมโมนะครับข้อเป็นหลืบเป็นสันเลย แข้งขายาวแห้งนะครับ ป๊าดตัวลูกช้างอุดรพี่น้องครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนั่น
แม่สูง142บวกลบครับผม
142บวกลบจักเส้นหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ลูกที่อะไรเหรอ
ลูกแรกครับลูกแรก
แม่ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็แม่สูง142นะครับเพิ่นเปิดไว้125,000เนาะ
ครับผม
โอ้เบิ่งลูกคักก่อนพี่น้องเฮาปล่อยมันกินหญ้าเป็นธรรมชาติไปเลยครับปล่อยมันกินหญ้าเป็นธรรมชาติไปเลยเดี๋ยวผมสิเบิ่งลูกคักขายาวครับเนาะครับเนาะลูกมันเนาะ
ครับครับ
อันนี้เรียนต้มนะครับดุดต้มมา4 เดือนกว่าเนาะ
ครับ4 เดือนกว่าครับ
เอกสารมีครบ
ครบครับ
ในท้องมีหยังอีกไปนี่
ในท้องทับไว้เด้ครับได้6 มื้อนี่แหละครับ
โอ้ทับไว้แล้วได้6 มื้อเนาะ
ครับทับช้างอุดรไว้เก่าน่ะว่ามันส่งลูกที่ไข่เนี่ย
ก็ว่ามันถือกันเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งไอ้ผมว่า ขามันนะครับขาเป็นข้อยขาหลายนะครับแล้วก็หนังเป็นหนังข้อเป็นให้ว่าเป็นเนื้อหนังดีน้ำนมแม่มันดีเนาะ
ครับ นมแม่ดีครับ
พี่น้องเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อบุญแข้งขาใหญ่นะครับขาใหญ่ ขาใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับ แล้วก็ขา เคลื่อนไหวยังกับป้องขายาวดีนะครับก้อยจับสูงดี ก้อยก็กอดดีทั้งเนาะ
ครับ
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ ท้ายพี่น้องเลยเบิ่งคักๆนะครับเบิ่งกันเลย แต่ว่า อัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจนแห้ง
ครับ
หางยาวพร้อมนี่น่ะ
หางยาวหางลำผม
หางลามพร้อม ขนาดควายน้อยนะพี่น้องครับเนี่ย แหงใหญ่ไปเท่าไรเพิ่นแหงสีอันใหญ่ไปเท่าไรแหงเป็นแหงสีหางยาวไปเรื่อยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วนะ นี่ครับค่อยจะลงมาเลยน้ำหน้าที่บัดนี้ เบิ่งดูพุ่นนะ โอ้เงาหางไหม เดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เงาหางควายหน่อย เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพุ่น เงาหางบักแง่นะครับเปียดเลย
หางงี้ครับ หางยางงี้เลย
หางกะลามคักเนาะ
หู
หูป่ะครับเนี่ย
หูครับหู
หูเชื่องดีพี่น้องเฮา เบิ่งกันเลยนะครับ
จับได้บายได้ครับ
แม่นี่กินหญ้าโพดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้คักจัง
คันกินบ่ดีเอามาคืน
หญ้าเนี่ย
ครับ
<laughs> บ่ต้องเว้าหลายติ
ครับ
เออ
นี่อยู่นี่มันจังได๋ดอกมันหลายตัวมันก็เลย
ไอ้เครื่องช่วงนี้เฮาก็เวลาเฮาตัดเฮาก็ตัดที่น้องมันแท้เนาะ
ครับ
ให้มันกินมันก็บ่ บอกง่ายๆว่าบ่อิ่มหมดทุกตัวแล้วเนาะ
ครับมันหลายตัวกิน ครับ
แม่นี่สูง 142
42ครับ บวกลบครับ
บวกลบไปยักเส้นหนึ่งเนาะ
ครับผม
ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ ในท้องเพิ่นก็สมไปให้แล้ว
ครับสมสร้างไว้6 มือครับ
ได้6 มือตัวนี้ก็สร้าง ในท้องก็สร้าง
ครับ
เอกสารมีครบทั้งนอกทั้งในเนาะ
ครับ
เจ้ามื้อนี้มันบ่ได้โชว์ดอกพี่น้องครับเพราะว่ามันฝนกระลิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ฝนกระลิ่นอยู่นะครับนี่
แม่นครับ
พากันหัวซุ่มอยู่วันตอนไป <laughs> โอ้ยเบิ่งคักๆเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับ
รับประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ เบิ่งแม่เพิ่นนะครับเขาเปิดดีหน้าตาดีอัตลักษณ์ก็ถือว่า เป็นควายทรงลูกเนาะ
ครับครับ
เป็นควายทรงลูกนะครับก็บ่ถึงกับว่าเป็นควายงาม
ครับ
พี่น้องเฮาแต่ว่าเพิ่นจ่ายลูกดีนะครับคันแม่นว่างนั่นนี่แปะ2พุ่นนี่เนาะ
ครับ
ราคาเนาะแปะเศร้าพุ่นนี่เนาะ
ตอนนี้ก็ลูกกินนมดูกัน
เบิ่ง
เลยคงหลายหัวเดียวนี่ครับ
<laughs> โอ้แม่เพิ่นหางยาวตัวนี้ไหม
ครับ
ท้ายเปิดดีท้ายเปิดท้ายกว้างดีนะครับเบิ่งโอ้ยยังตกกันแท้โอ้ย
ครับ
เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ท้ายเปิดกว้างดีจับยืนนิ่งๆมั้งครับบัดนี้ นี่พี่น้องเฮาเบิ่ง ท้ายเปิดดีกระดูกเปิดดีนะครับกระดูกเชิงการกว้างดีพี่น้องเฮา หางเลือกหางลามนะครับอันนี้ขนาดโล่งนอนน้ำมาไหมนี่พี่น้องเฮานี่
ครับ
เบิ่งนะครับพุ่นน่ะ ยังมีขี้ตมเต็มอยู่นะครับพุ่นน่ะ เบิ่งเลยพุ่นน่ะโอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาคักๆเลย นี่นะครับลูกนี่ห้วย4 เดือนนี่ว่ามันสูง100เมตรกว่าแล้วติเฮ้ยเนอะ
ก็สิบ่ สูง
ว่ามันเมตร15 16ไปเลยนี่เนาะ
ก็สิประมาณนั้นพุ่นแหล้วครับเพราะว่ามันสูงเติบอยู่ไหม
สูงคักอยู่เด้เนาะ สูงคักอยู่เด้พี่น้องเฮานี่ว่ามันบ่สูงได้ลูกมันนี่
ครับ
เบิ่งนะครับเขาพ่อปีหลีนี่มึง <laughs> อ้ายคักแท้น้ำนมเพิ่นสิดีคักอยู่เด้นี่เนาะ
ครับ สำหรับผู้มักเลี้ยง
ขวัญให้ว่าลูกขวัญลูกเพิ่นนี่ ตกกลางสวงเด้อพี่น้องเฮาขางนึงเนี่ย
ครับ
นะครับขางนี้บ่กลางครับเบิ่งหาบเงินหาบทองก็มีพี่น้องเฮานี่นะครับหาบเงินหาบทองมีแล้วก็เลยสวงเลยสวาบมานะครับแต่ว่าอีกขางนึงนี่ตกกลางเลยนะครับ
ครับ ครับตัวกลางสวง
ตกกลางสวงแล้วก็มีทัดมาลาพร้อมเนาะ
ครับ
มีทัดมาลาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อที่เราเห็นอยู่นี่มีทัดมาลาอยู่ดอกหนึงนะครับนั่น ข้างนั้นมีบ่บุ มีขางหนึงพี่น้องเฮา นะครับแต่ว่าหนังข้อเพิ่นนี่โพดแล้วเบิ่งกันเลยนะครับ
หนังหลาย
หนังหลายหนังหลาย เงาหางเปเอเลียดเลยนะครับพุ่นน่ะ นี่พี่น้องเฮาห้วยขางนี่ขนตกสวงสองตัวนี้ไหม
ครับ
สองอันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันหนึงยกกลางสวงเลยนะครับนั่นเห็นบ่แล้วอันหนึงยกทัดมาอีกนะครับหาเงินหาทองมีครบเลย พุ่นน่ะ เบิ่งครับเบิ่ง แม่ก็บ่ถือว่างาม
ครับบ่ถือว่างาม
ก็เป็นควายพ่อเลี้ยงเนาะแต่ได้ความสูงถึงพัฒนามาแล้ว
ครับ ครับ
ก็สิเป็นสายใดนี่เฮ้ยเป็นสายอีสานเฮานี่บ่
ครับ
เป็นควายเก่าควายนี่เฮานี่เนาะ
แม่นครับผม
เบิ่งเอาเลยนะพี่น้องเด้อพุ่น นี่นะครับกน้ำเลี้ยงก็สิบ่ทันดีปานใดเพราะว่าไทบ้านเฮาเลี้ยงธรรมดาเนาะ เลี้ยงธรรมดาเลยกินหัวอาหารเป็นบ่นี่
บ่ครับบ่ครับ <laughs> บ่พอหรอกครับหัวหัน
บ่พอหัวอาหารเดียวติ
ครับ ราคาก็แพงบ่มีเงินซื้อมันกินดอก
แม่นนี่เนาะอีหลีเนาะแม่นอีหลีเหรอครับ
ครับ
เซาขายซะเด้ออันหมูแพงๆอะนะเซาขายซะเฮ็ดมาเพื่อเกษตรกรคักแน่ก็ได้
ครับ
ไอ้งัวควายราคาลงก็อาหารก็บ่ลงนำ
ครับ ลงมาจักหน่อยพอได้ซื้อกิน
ลงมาจักหน่อยแน่พ่อเดี๋ยวนี้มีแต่ขึ้นนาเสือนขึ้นแต่พื้นเนาะ
ครับ ครับ
อาหารก็ได้ นี่นะครับเกษตรกรเพิ่นก็บ่มีแนวสิซื้อเลี้ยงพี่น้องเฮา เอาป้อมกินหญ้าเลยครับบัดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งหยังมันคักๆแล้ว ให้ว่า ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังมีครบไหมเนาะ
ครับกำไรหน้าหลังครบครับ
เล็บบ่ครบบ่ชี้พี่น้องเฮาแต่ว่า มันอยากยาวเนาะ
ครับอย่างเงี้ยหน่อย
เล็บอยากยาวจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบอกกันตามตรงเลย
แต่ลูกก็มีปัญหา
ลูกนี่คักโพดมันบ่
ครับซัก
พูดน่ะซักดีเลยพี่น้องเฮาพูดน่ะ เล็บดีนะครับลูกเพิ่นเล็บดี ให้ว่าช้างอุดรนี่ให้ลูกมา เต็มๆเลยนะครับ สีมันอาจสีโอ้ยมันแนวมันบ่แจ้งเนาะนะ บ่แจ้งจังเม็ดมือคืออยู่เว้ย <laughs> จังสี่พอไข่แน่เอาพูดน่ะพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับหัวหมูหัวตอดีขนาดเลยนะครับพูดน่ะ แน่นอนแน่นอนมันบ่หลายตัวพี่น้องเฮามีเท่านี้นะครับก็ท้ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อพี่น้อง FC เพิ่นอยู่ไกลเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับเพื่อการประกอบการตัดสินใจนะครับความสูงก็142 บวกลบเนาะ
12 บวกลบครับ
ต้นโตลำชิงเป็นควายยาวพี่น้องครับเป็นควายลำตัวยาว เลี้ยงดี โอ้เลี้ยงง่ายกินง่าย สิว่าดีบ่ก็ธรรมดาเนาะ
ครับครับ
<laughs> มันหลายตัวพี่น้องเฮาเพิ่นกับ ตัวใดที่มัน ติดท้องแล้วหรือว่าตัวใดที่ ได้ลูกอีหยังมาแล้วเฮาก็จังเอามาแบ่งพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับซื้อ2เอาไปรุ่น3หัวใจพี่น้องเฮาเอาไปรุ่นเอาไปรุ่นทับได้ 60,000 บ่
ครับถ้าได้6 มือครับผม
โอ้กินหญ้าไหมพี่น้องมั้งครับ ก็บ่ถือว่าจ้อยปานใดพี่น้องเฮาก็ธรรมดาอยู่ ก็ควายกำลังให้นมนะครับ โอ้เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลยบงการกินหญ้าเลยพี่น้องเฮานี่ผู้ใดหญ้าหกนะครับคันแท้หกพี่น้องเฮาคันแท้มีหญ้าหลายเอาจังสี่ไปพี่น้องครับนี่เอาจังสี่ไปเลย
แต่หญ้าน้ำไว้กินไว้มาครับ
เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่ง น้ำหยังสี่เพิ่นกินมาได้นี่
ครับ
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ นี่นะครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายถือว่าเลี้ยงง่ายเลยล่ะนี่ ขันงัวเฮาบ่กินดิเนาะ
บ่ครับ
พุ่นนะครับอุ้ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาบัดนี้ไม่นอนน้ำ หางเปียกอีกแล้วรอบสอง <laughs> โอ้นอนน้ำแล้วพี่น้องเฮา เอาให้เบิ่งพ่อสังเขปเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นนอนน้ำ ตามอัธยาศัยเพิ่นซะนะครับ เบอร์โทรอีกรอบแน่
087
087
9725
9725
681
681
เบอร์เก่าเหรอครับ
เบอร์เก่าเป็นทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์
ครับผม
add ไลน์มาพี่น้อง FC ทางต่างประเทศก็ add ไลน์มาก็ได้
ครับ
นะครับมาพูดคุยกับ เสี่ยปัญญาเพิ่นก็ได้นะพี่น้องเฮา นี่นะครับ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเฮา เอา จังใด๋โทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผม ครับ